เนี่ยมีช่างไฟเนี่ยไปติดตั้งหม้อไฟ
ครับ
แต่ว่าถูกไฟดูด ร่างนี่ห้อยต่องแต่งอยู่บนเสาไฟนะ นี่นะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับมีภาพที่รถเครนไปช่วยดูนะครับผู้บาดเจ็บเนี่ยห้อยอยู่บนเสาไฟเลยคือห้อยต่องแต่งนะครับคือหมดสติเลยนะครับนี่นะฮะทำให้การเจ้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดนครราชสีมาหน่วยกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือนายจิราวุฒิพิทักษาอายุใน30
อืม
ปีนี่รถกระเช้ามาแล้วนะครับอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ที่4ตำบลทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมารถการไฟฟ้านี่มาแล้วนะครับรถกระเช้ามาอย่างรีบด่วนเลย คือก่อนหน้านี้นายจิรวุฒิผู้ที่ถูกไฟดูดเนี่ยนะได้ปีนขึ้นไปต่อสายไฟเข้าหม้อแปลงไฟฟ้า บริเวณเสาไฟเนี่ยนะครับให้กับเพื่อนบ้านในระหว่างที่นายจิราวุฒิเนี่ยกำลังต่อสายไฟอยู่บนเสาไฟเกิดพลาดนะถูกไฟดูดจนหมดสติเลยร่างนี่ห้อยติดอยู่กับเสาไฟบริเวณบ้านโคกพระนี่นะครับอยู่จักราชเนี่ยนะเพื่อนบ้านเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โหเนี่ยรีบเลยโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือนะครับเนี่ยก่อนที่หน่วยกู้ภัยจะมาก็มีการประสานรถกระเช้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนี่มานำตัวคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลจักราชเนื่องจากว่าอาการสาหัสมากหมดสตินะครับตามตัวเนี่ยมีรอยที่มือตามร่างกายก็ถูกไฟดูดนี่มีรอยไหม้ว่าอย่างนั้นสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่านายจิราวุฒินี่นะครับผู้บาดเจ็บเนี่ยเคยเป็นช่างไฟนะฮะก่อนเกิดเหตุเพื่อนเนี่ยได้ขอให้มาช่วยติดตั้งหม้อไฟให้หน่อยนะครับก่อนที่จะเกิดพลาดถูกไฟดูดแล้วก็บาดเจ็บสาหัสดังกล่าวนะครับส่วนสาเหตุที่จริงๆเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบกันต่อไปว่าไฟรั่วอะไรยังไงครับ
ครับ